เล่าให้ฟังหลังขับสัปดาห์นี้เรามาคุยกันถึงเรื่องราวของรถยนต์คันนี้ครับ Mitsubishi ส่วนจะเป็นรุ่นไหนอย่างไรติดตามมาชมครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมกำลังทำหน้าที่ขับรถยนต์เป็นรถยนต์ปิกอัพนะครับ รถยนต์ Mitsubishi All New Triton Mega Cab 2.4 Pro Two Wheel Drive พอบอกว่า Mega Cab นี่ก็หมายความเป็นรถปิกอัพแบบที่มี cab ปกติทั่วไป ไม่ได้เป็น 4 ประตู ไม่ได้เป็น Standard Cab ที่เขาเรียกกันนะครับ อันนี้ก็เป็นรถปิกอัพแบบที่น่าจะวิ่งอยู่มากที่สุดในประเทศไทยมั้งครับ คือมี cab ด้านท้ายหน่อยๆ มีพื้นที่ สำหรับคนนั่งเล็กๆ น้อยๆ หรือว่าวางของบ้างอะไรก็ได้นะครับ เป็นรถในรูปแบบพิมพ์นิยมของประเทศไทย ไม่ว่ายี่ห้อไหนๆ รถแบบนี้ถือว่าขายกันได้กว้างขวางนะครับ All New Triton Mega Cab คันนี้เนี่ยการออกแบบตกแต่งภายในทำง่ายๆครับ ภายในใช้สีดำเป็นหลัก แล้วก็วัสดุเป็นประเภทที่ดูแลรักษาง่ายนะครับ ทำความสะอาดง่าย พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบ 3 ก้าน จับกระชับเป็นวัสดุอัดขึ้นรูป จับได้กระชับมือ เบาะนั่งปรับในระบบกลไกนะครับ แต่หนานุ่มนั่งสบาย มีปีกขึ้นมารับต้นขา แล้วก็ มีปีกออกมารับลำตัว ล็อกลำตัวหยุดนิ่งอยู่กับที่ แผงหน้าปัดมาตรวัดอ่านง่ายสบายตาครับ จอเพื่อความบันเทิงตรงกลางนี่เป็นจอขนาด 10 นิ้ว เป็นหน้าจอสัมผัส ช่องแอร์ 4 ช่อง นะครับ ซ้ายขวาเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวตั้ง ส่วนตรงกลาง 2 ช่องนี่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวนอน ถัดมาหน่อยเป็นคันเกียร์แบบ เกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์ธรรมดาหรือว่าที่เรียกกันว่าเกียร์ manual ถัดมาก็เป็นช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำนะครับ แล้วก็เป็นกล่องเก็บของ ด้านหลังนั่นก็อย่างที่บอกครับ พอเป็น Mega Cab ก็เป็นพื้นที่ใช้สอย All New Triton Mega Cab 2.4 Pro Two Wheel Drive คันนี้เนี่ย ใช้เครื่องยนต์ในรหัส 4N16 เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบแถวเรียงเพลาลิ้นคู่เหนือฝาสูบ 4 วาล์วต่อสูบ หรือว่าเป็นเครื่อง double overhead camshaft 16 วาล์ว แล้วก็มีระบบอัดอากาศเทอร์โบแปรผันหรือว่า VG Turbo เข้ามาทำงานร่วมด้วยนะครับ ความกว้างกระบอกสูบก็ 86 มิลลิเมตร ระยะชัก 105.1 มิลลิเมตร ความจุรวมกันจริงๆเลยก็คือ 2,442 ซีซี จึงเป็นที่มาของเครื่อง 2.4 ลิตรนะครับ แรงอัดในกระบอกสูบ 15.2 ต่อ 1 ให้กำลังเครื่องยนต์ 150 แรงม้าเมื่อทำงานที่ 3,500 รอบต่อนาที แล้วก็มีแรงบิด 330 นิวตันเมตร เมื่อทำงานตั้งแต่ 1,500 ถึง 3,000 รอบต่อนาที ถ่ายทอดกำลังทั้งหมดผ่านเกียร์ธรรมดาเกียร์ manual แบบเดินหน้า 6 จังหวะอัตราทดหรือว่าเป็นเกียร์ manual 6 speed นั่นเองครับ อัตราทดเกียร์ 1 ก็ 4.692 เกียร์ 2 ลดพรวดลงมาเหลือ 2.482 นะครับ เกียร์ 3 ก็ 1.474 เกียร์ 4 ก็ 1 ต่อ 1 พอเกียร์ 5 ก็เป็น 0.778 เกียร์ 6 ก็ 0.661 อัตราทดเฟืองท้ายอยู่ที่ 3.307 เป็นข้อมูลคร่าวๆ จะเห็นได้ว่าอัตราทดเกียร์ 1 นั้นสูงครับนะฮะ 4.692 มากกว่าอัตราทดเกียร์ถอยหลังอีก เกียร์ถอยหลังนั้นอัตราทดถ้าผมจำไม่ผิดอยู่ที่ 4.66 เท่านั้นเอง แล้วก็พอเกียร์ 2 เนี่ย ลดพรวดลงมาเลยครับนะครับ ลงมาเหลือ 2.482 อัตราทดแบบนี้มันบอกอะไรเราบ้าง สิ่งที่บอกก็คือต้องการให้เวลาออกตัวด้วยเกียร์หนึ่งเนี่ยถ้ามีน้ำหนักบรรทุกเยอะๆเนี่ยจะออกตัวสบายขึ้น ลากรอบกว้างหน่อย แล้วค่อยปลดมาเกียร์ 2 รอบจะลดลงทันที ถ้าบรรทุกหนักๆแล้วปลดลงมาเกียร์ 2 เร็วเกินไปนะครับ มันจะถอยคือมันจะยืดลงมา อัตราทดเนี่ยมันจะบอกหลายอย่างครับนะครับ เอาละอันนี้ไปว่าเรื่องอื่นก่อนนะผมอธิบายเล็กคร่าวๆเอาไว้ก่อน ช่วงล่างด้านหน้าเป็นอิสระปีกนก 2 ชั้น พร้อมด้วยคอยสปริง แล้วก็ด้านหลังแน่นอนครับ พอเป็นปิกอัพก็ต้องเป็นแหนบแผ่น ยางเป็นขนาด 215 ซีรีส์ 70 ขอบ 15 นิ้ว ระบบเบรกหน้าเป็นดิสเบรกหลังเป็นดรัมเบรก สัดส่วนตัวรถยาวทั้งคัน 5,320 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,865 มิลลิเมตร ส่วนสูง 1,705 มิลลิเมตร ฐานล้อวัดจากดุมล้อหน้าถึงดุมล้อหลัง 3,130 มิลลิเมตร track หรือว่าความกว้างของช่วงล้อคู่หน้านั้น 1,585 มิลลิเมตร คู่หลัง 1,580 มิลลิเมตรนะครับ ถังน้ำมันจุ 75 ลิตร สัดส่วนในกระบะครับ ความยาวของกระบะก็ 1,860 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,535 มิลลิเมตร และความสูงของขอบกระบะก็ 515 มิลลิเมตร พวงมาลัยเป็นแบบ Rack and Pinion พร้อมด้วย power ผ่อนแรงแบบไฮดรอลิกนะครับ ตัวเครื่องยนต์ของ 4N16 เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ที่ลดน้ำหนักตัวเครื่องด้วยการใช้เสื้อสูบและฝาสูบเป็นอลูมิเนียมอลลอยทำให้ลดน้ำหนักตัวเครื่องยนต์ลงไปได้แล้วก็ระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะครับอันนี้ ก็ ว่ากันในเรื่องของข้อมูลทางเทคนิคนะครับส่วนข้อมูลอื่นๆระบบช่วยเหลือการขับขี่อย่างระบบเบรกเนี่ยมีทั้ง ABS EBD แล้วก็ BA นะครับคือมี ABS มีระบบช่วยกระจายแรงดันน้ำมันเบรกระบบช่วยเบรกมีระบบช่วยการทรงตัว ASC มี Traction TCL มีระบบ ช่วยออกตัวในขณะที่อยู่บนทางลาดชันหรือว่า Hill Start Assist HSA นะครับมี Limited Slip ที่ควบคุมด้วย เบรกนะครับมีระบบช่วยเหลือเยอะแยะทีเดียวเครื่องยนต์บล็อกนี้เงียบครับเงียบสนิทต้องใช้คำว่าเงียบสนิทไม่มีอาการสั่นสตาร์ทเครื่องออกมาผมไม่ได้ขับรถแบบเกียร์ธรรมดาหรือว่าเกียร์ manual นานทีเดียวนะครับวันนี้พอมาขับก็ ทำท่าว่าแหยงๆอยู่เหมือนกันแต่เอาเข้าจริงๆแล้วคลัตช์นุ่มครับนุ่มเบาแรงเกียร์เข้าง่ายครับก็ถือว่าเป็นรถที่ขับได้ดีครับขับได้สนุกอัตราเร่งดีเวลาที่อยากจะเร่งแซงต้องการความเร็วในการเร่งแซงที่ดีๆขึ้นนะครับก็ ปรับอัตราทดเกียร์ลงที่เรียกกันว่า change gear change gear นั่นแหละครับปรับลงง่ายเข้าเกียร์ง่าย6เกียร์พอถึงเกียร์5กับเกียร์6ที่อัตราทดต่ำกว่า1ที่เป็นแบบที่เรียกกันว่า overdrive นั้นเนี่ยแม่ เครื่องมันลดรอบการทำงานลงมากทีเดียวครับแล้วก็เสียงเงียบขึ้น เดินรอบได้นิ่งขึ้นนะครับ ก็ โดยหลักการโดยทฤษฎีก็ช่วยในเรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงช่วยในเรื่องของ ลดการสึกหรอลงไปได้นี่ว่าโดยทฤษฎีนะครับเป็นรถที่ขับง่ายขับสนุกครับเนี่ยออกตัวปรื๊ดปราดดี ช่วงล่างแน่นดีครับช่วงล่างแน่นใช้ได้สั่งการใช้ได้ดีทีเดียวพวงมาลัยแม่นยำคม แอร์เย็นเป็นรถที่ขับได้สนุกคันหนึ่งเสียดายไม่มีโอกาสได้ลองแบบใส่น้ำหนักเต็มๆสัก ตันหนึ่งนะครับ แล้วลองออกตัวแต่ดูจากอัตราทดก็ถือว่าน่าจะเป็นรถที่เชื่อถือได้นะครับ ระบบ การเชื่อมต่อสมัยนี้แน่นอนครับ Android Auto Apple CarPlay ใส่กันมาครบๆเป็นรถยอดนิยมสำหรับตลาด ในประเทศไทยและก็ตลาดในประเทศกำลังพัฒนาทั้งหลายผมว่า รถปิกอัพนี่เป็นรถที่ จะเรียกว่าสะเทินน้ำสะเทินบกคือหมายความว่าใช้ประโยชน์ได้ครอบคลุม มากกว่ารถประเภทอื่นๆก็ว่าได้ครับ นี่คือรถยนต์ Mitsubishi All New Triton Mega Cab 2.4 Pro ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ เป็นรถยนต์ Mega Cab ก็คือรถยนต์ Pick Up ที่มี cab ทั่ว ๆ ไปนะครับ เป็น cab แบบที่เรียกกันว่าเอาไว้ นั่งแก้ขัด เอาไว้ใส่ของป้องกันเปียกฝนตากแดดนะครับ การออกแบบกระจังหน้าดูกว้างขวางดุดันเป็นแนวตั้งขึ้นมา grille หรือว่ากระจังหน้านี่เป็นสีดำนะครับ มีตัวอักษรมิตซูบิชิใหญ่ๆ มีแบชหรือว่าตรามิตซูบิชิอยู่ด้านหน้า ไฟนั้นเป็น multi-reflector ฮาโลเจนส่วนไฟหรี่ไฟเลี้ยวไฟท้ายอะไรพวกนี้เป็น LED ตามสมัยนิยมครับ รถแบบนี้ไม่ต้อง aerodynamic มากนะครับ เอาให้ดูดุดันดูบึกบึนเอาไว้ก่อนนะครับ ถือว่าเป็นรถที่มีวิ่งกันแพร่หลายมากในประเทศไทยเราเป็นรถที่น่าจะจำหน่ายมากที่สุด ในกระบวนการรถแบบปิกอัพของทุกยี่ห้อก็ว่าได้ ผมเดาว่าอย่างนั้นนะครับ คันนี้เป็นรถแบบเกียร์ manual หรือว่าเกียร์ธรรมดา แต่ก่อนเนี่ยผมก็เกิดมากับรถยุคเกียร์ธรรมดานี่แหละ เวลาขับรถติดตามทางลาดชัน ติดตามคอสะพานเนี่ยแม่ขับรถใหม่ๆเหงื่อแฉะหลังครับกลัวปลดคลัตช์ไม่ได้จังหวะ นะฮะเดี๋ยวถอยหลังไปชนเขาหรือว่าออกเร็วไปเครื่องยนต์ดับ สมัยนี้ง่ายครับ มีระบบ HSA หรือว่า Hill Start Assist มา ปล่อยคลัตช์ช้าหน่อยอะไรหน่อยก็ไม่มีการถอยหลังนะครับ ยังหน่วงเวลาไว้ให้ทำให้ขับได้ง่ายขึ้น คลัตช์นิ่ม เกียร์เข้าง่าย เรียกว่าถ้าไม่ติดกับเรื่องความเป็นเกียร์ออโต้ไม่ติดกับเท้าซ้ายที่ไม่เคยออกแรงมาก่อน ถือว่าเป็นรถที่ขับง่าย ขับสนุก นี่เป็นรถแบบที่เรียกว่าเป็นรถเรือธงของเขาก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวนี้ออกแบบมาใหม่ดูสวยงามทีเดียวมิตซูบิชิในรุ่นใหม่ๆเนี่ยออกแบบได้ดูดุดัน แล้วก็ถูกใจบรรดาแฟนๆอยู่ไม่น้อยทีเดียว ใครที่มองหารถที่ใช้ได้อเนกประสงค์หลากหลายภาวะนะครับ มี cab เอาให้คนนั่งพอแก้ขัดก็ได้ ใส่ของสำคัญไม่ให้เปียกน้ำเปียกฝนก็ได้นะครับ cab แบบนี้สมัยหนึ่งเขาเรียกกันว่าเป็นรถแบบตู้กับข้าวในยุคที่ออกใหม่ๆ เดี๋ยวนี้ไม่มีใครกังขาในเรื่องของความปลอดภัยเรื่องความสะดวกสบายอีกแล้ว ทุกยี่ห้อเป็นแบบนี้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่มองหารถแบบนี้ลองขับลองนั่งนะครับ ขับในสภาวะที่คุณ จำเป็นจะต้องใช้งานในชีวิตประจำวัน แล้วตอบตัวคุณเองว่าใช่หรือไม่ใช่รถของคุณครับ